ทำอะไรลูก เปิดกินเองได้ไหม อันหนูเปิดกินเองเลยลูกเปิดเลยเปิดเลย จับขึ้นมา ทำไงต่อ ทำไงต่อเขย่าแบกไปทีนึง แบกหนูจะแบกไปไหน เปิดเลยแน่จริงเปิดเลย เปิดกินเองไงลูก เปิดกินเองเลยขวดนมอ่ะ <laughs> ทิ้งทำไม อ้าวพ่อไม่จับให้นะ เอาใส่ปากวะ เอามามันลูกหม่ำหม่ำ เออ โมโหโมโหอะไรไม่ต้องโมโหไม่ต้องโมโหใส่พ่อเลยเอาพ่อเปิดฝาให้แล้วมา เอาพ่อเปิดฝาให้แล้วมา อันนี้พ่อจับฝาให้ มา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  อนุหนูจับเองอนุจับเอง จับขวดนมเอง อนุจับขวดนมเองอนุจับขวดนมเองนั่นน่ะอนุจับขวดนมเองนั่นน่ะ จับขวดนมเองแบบนั้นเนี่ย อนุก็ยกตูดขึ้นนะลูก จับมัดขึ้นมา งัดมันขึ้นมา แล้วก็เอาใส่ปากงับ ไม่ต้องมาวุ่นวายใส่พ่อเลย ทิ้งทำไม อ้าวไม่ได้อะไรทีเนี้ย ไม่ถึง เอาขวดนมอยู่ข้างหลังอ่ะลูกไม่เอามากินนะ เอ้ย